กดจะหลุดจะหลุดจะหลุด
ไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนระเบิด
อย่ากดพี่อย่ากดเดี๋ยวผมหลุด ผมหลุดเลย
อืมคว้างระเบิดมาจากหลังไอ้ ไอ้เหี้ยแม่งแตกเย็บ
แป๊บนึง
รอใครอ่ะ เชี่ยเบนซ์มึงเปิดกล้องดิ
อย่ากดยังไงพี่ก็ต้องหลุด บอกแล้วอย่ากดอย่ากด
กูตายแล้วไง ธรรมดากูโหดไงสัตว์ ใครโพสต์หน้าเฟซกู มึงเหรอ ใครเบนซ์
Double kill.
หนุ่มน้อยเป็นสบูรณ์
Triple kill.
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยก็คือใคร แล้วมาโพสต์ที่หน้าเฟซบุ๊กกู
Okay, let's go.
อยากเจ็บนี่หว่า
สองสอง
มึงเหรอ ลงกลาง ตรงกลางขึ้นเชื่อมไอ้เหี้ย เอาเว้ยเอาเว้ย อีกตัวนึงอยู่ไหนตัวสุดท้ายอยู่ไหน ดูด้วยใครที่หนึ่ง
Okay, let's go.
ดูด้วยใครที่หนึ่งไอ้สัตว์ มึงมีที่หนึ่งอย่างกูเมื่อไหร่ไอ้เบน โอ้ย เฮ้ยห้องแอลห้องแอล กูบอกใครว่าเนี่ยมันก็อยู่คนละฝั่งกับกู หุยแตก อีกตัวนึงอยู่ไหน วาย อีกตัวนึงอยู่ไหน เลือดเหลือเท่าไหร่วะ อุ้ย ไอตัวนี้นี่กูจำได้ว่า อยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้โดดลงกลางไปแล้วไอ้เหี้ย อืม จะวางระเบิด เออไม่ยิงเหรอไอ้สัส บาปแล้ว เอาที่มึงสบายใจเลยเพื่อน ทำไมฝั่งกูบอมกันทุกรอบเลยวะ ไอ้เหี้ยเบนซ์ไอ้สัส กูได้ยินเสียงแล้วตึ๊กตึ๊กกูพยายามจะไม่วิ่งเลย สุดท้ายก็โยโอ รู้โคตรดีอ่ะมึงอ่ะ
Okay, let's go.
เออ ถ้ากูห้าดาวจริงนะกูยิงแม่งหมด ฮะ กลางเหรอ เออะ โอ้ยฝั่งมึงตายจะหมดเหรอเบนซ์ อยู่ทางกี่ตัว อยู่ตรงไหน อยู่ไหนอะ อยู่ไหน อยู่ไหน ทางยาวมันก็บอกมาดิ เออ
Okay, let's go.
สามดอกทองมายังไง ไม่ได้คมอย่างที่คิด โอ้ยเหี้ยอะไรนะ ไม่ไม่
Fire in the hole!
เขาอยู่ L กัน L คือห้อง
Double kill. Blue team win.
ดูไว้ด้วยดูไว้ด้วยเฮีย สายเก่งก็เล่น